ครับแนะนำตัวหน่อยครับมุมแดงก่อน
เรียกผมเสาเอกอออัจฉริยะครับ
อ่าส่วนน้ำเงิน
เพชรไพลิน ศิษย์หนุ่มน้อยครับ
ครับเพชรไพลินถอดแมสก็ได้เดี๋ยวพูดไม่ค่อยได้ยินแป๊บเดียวสัมภาษณ์อ่าเดี๋ยวสอบถามความพร้อมให้ให้ฝากฝากแมสไว้ที่พี่เขาก่อนอ่าสอบถามความพร้อมของเสาเอกก่อนดีกว่าเปลี่ยนสีเสื้อมาใช้ออัจฉริยะไฟนี้เป็นไฟที่
ไฟที่สองครับ
ไฟที่สอง
ครับ
โอ้โหไฟที่แล้วนี่คนอิจฉาคุณทั่วประเทศเลยนะอาชีพเท่าไหร่เนี่ย
ก็ก็ประมาณสองแสนได้อยู่ครับ
ประมาณสองแสนไม่รวมค่าตัวนะ
ครับ ครับ
ไฟล่าสุดเป็นไงชกกับใคร
ก็กุมารดอยครับ
กุมารดอยขึ้นมาก็เบียดกันไปเบียดกันมา
ครับ
เราช่วงไหนเราเรามั่นใจชนะต่อยกุมารดอยอ่ะ
ก็ประมาณหมดยกสามก็มั่นใจแล้ว
อ๋อหมดยกสามนี่มั่นใจเลยเพราะว่าประลองกำลังกันใช่ไหมแล้ววันนั้นต่อยเท่าไหร่
ครับ ครับ ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
วันนี้ต่อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบครับ
วันนี้ร้อยยี่สิบเรามาทดสอบน้ำหนักยัง
มามาพอดีครับสอบแล้ว
คิดคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาเลย
ครับ
ร้อยยี่สิบเป็นน้ำหนักที่โอเคไหม
ก็ได้ครับ
ต่ำสุดของเสาเอกตอนนี้เท่าไหร่
เก้าสิบเก้าก็ได้
สิบเก้าก็ได้วันนี้ขึ้นมาอีกหนึ่งปอนด์ไม่มีปัญหา
ครับ ครับ
นะครับผลงานเราเนี่ยหลังๆเป็นไงบ้างครับ
ก็มีชนะ มีเสมอกุมารดอยแล้วก็
อ่า
แล้วก็มาชนะกุมารดอยครับ
อ่าก็เจอกับกุมารดอย
แล้วก็แล้วก็มีชนะบนกลแล้วก็ชนะกุมารดอยอีก
อ่าโอ้เจอกุมารดอยหลายรอบเลย
ประมาณเจอกุมารดอยสี่รอบครับ
อ่าแล้วพอมาซ้อมอยู่กับอาจารย์สุรัตน์ใช่ไหมเป็นไงบ้างเราต้องปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมอะไรตรงไหนไหม
ครับ ก็ไม่มีนะครับ ก็แค่แบบซ้อมให้หนักกว่าเดิม
อืม
ครับก็สอนเทคนิคนิดหน่อย
มีคู่ปั้ม มีคู่ปั้มมากขึ้นหลากหลายมากขึ้น
ครับ
นะครับแล้วเจอกับเพชรไพลินไฟนี้ไฟแรกใช่ไหมแต่เคยประกบเจอกันแล้ว
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ
วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
ก็มันเคอร์ฟิวไม่ได้ต่อยกัน
อ่าเจอเคอร์ฟิวน็อกเลย
ครับ
พันมือเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
อีกกี่นาทีจะขึ้นชก
อีกอีกสองคู่เองครับ
อ๋ออีกอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ครับประมาณนั้นครับ
โอ้วันนั้นเซ็งเลย
ครับ
นะครับแต่ไม่เป็นไรวันนี้ได้ชกแน่นอนเพราะตรวจโควิดเรียบร้อยแล้ว
ตรวจโควิด ครับ
นะครับอัดฉีดล่วงหน้าจากพี่เล็กจรกาเท่าไหร่
ก็แสนหนึ่งครับ
แสนหนึ่งมีแน่นอน
ครับ
มั่นใจไหม
มั่นใจครับ
อ่าสภาพจิตใจสภาพร่างกายทุกอย่าง
ดีก็ดีทุกอย่างครับ
พร้อมเลยปีนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ ยี่สิบสี่แล้ว
จากจังหวัด
นนทบุรีครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ประมาณห้าสิบ
อ่าพูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยครับ
ก็วันนี้ฝากติดตามตัวเองก็วันนี้ก็จะทำให้เต็มที่ครับผม
โอเคนี่เสาเอกออัจฉริยะอ่ะมาดูคนนี้กันบ้างครับเพชรไพลินสจโต้งปราจีนโอ้โหสีเสื้อนี่ต้องบอกว่ามา big name ด้วยกันเลยเป็นไงการที่ซ้อมเราซ้อมมากี่วัน
ก็เป็นเดือนครับ
ซ้อมเป็นเดือนซ้อมอยู่ไหน
อยู่ภูเก็ตครับ
อ๋ออยู่กับพี่หนุ่มน้อยเหมือนเดิมปะใช่ไหมตอนนี้ที่ภูเก็ตค่ายพี่หนุ่มน้อยมีใครมาช่วยซ้อม
ใช่ครับ ก็มีแบ็คแฮม มีประตักสยามครับ มีปานเทพ
อ่า
แล้วก็ต่างชาติ
อ่าปาตักเทพก็ซ้อมอยู่ด้วยกัน
ตักปานเทพครับ
ใครนะ
ปานเทพ
อ๋อปานเทพแล้วมีใครอีกนะปาตักสยาม
ประตักสยาม
อ่าร่างกายสมบูรณ์แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเราต่อยไว้ที่ไหนอะเขาเคลื่อนไหวร่างกายมาไฟต์หนึ่งแล้วเราต่อยล่าสุดที่ไหน
สมบูรณ์ ต่อยที่ช่องเจ็ดครับ
ช่องเจ็ดเป็นยังไงวันนั้น
ครับ ก็ชนะ
ชนะใคร
อาซื่อสัตย์ครับ
น้ำหนักเท่าไหร่วันนั้น
ร้อยสิบเก้าครับ
ร้อยสิบเก้านะครับแล้ววันนี้มาร้อยยี่สิบ
ครับผม
เรามาสอบหรืออะไรยัง
มาสอบแล้วครับ
เท่าไหร่ครับ
พอดีครับ
พอดีเลยโอ้แสดงว่าร้อยยี่สิบไม่มีปัญหา
ครับผม
หายไปกี่เดือนเนี่ยเจ็ดแปดเดือนได้ไหม
ได้ครับ
แล้วไปทำอะไรมาเจ็ดแปดเดือนที่หายไป
ซ้อมตลอดครับ
จริงป่ะ ไม่มีรายการก็ไม่ได้กลับไปพักพักบ้าน
ไม่ได้กลับครับ
อยู่ค่ายรอโควิดซา
ใช่ครับ
คือซ้อมรอรายการนะพูดง่ายๆ
ใช่ ครับ
แล้ววันนี้เจอกับเสาเอกเราวางแผนไว้ยังไง
ก็เดินติดๆสไตล์เราครับ
อืมอืมลูกพี่เรามีใครพูดอะไรกับเราไหมว่าต้องต้องเตรียมอะไรมาเป็นพิเศษต้องสู้กับเขาในรูปแบบไหน
ก็มีมีมา
อ่าบอกบอกว่าไงบ้าง
ก็เดี๋ยวไปดูบนเวทีครับ
อ่าตอนนี้เราบอกอะไรมากไม่ได้เดี๋ยวคู่ชกแก้เกมแย่เลย
ครับ ครับ
นะครับทุกอย่างพร้อมนะ
ออก
น้ำหนักไปปล่อยเท่าไหร่
หกสิบครับ
หกสิบเราคนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
นะครับพูดอะไรกับแฟนมวยทั่วประเทศหน่อยครับ
ก็ฝากพี่น้องแฟนมวยนะครับ ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ
ครับ
ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ
โอเค ไม่ผิดหวังนะอ่าดูเนื้อตัวชัดๆเลยยอดเยี่ยมทั้งคู่เลยครับ